สวัสดีครับ ผมนายธนวินท์ บุญเป็ง หนึ่งชจสสามเลขที่เจ็ด วันนี้จะมาสอนการแปลงเลขฐานแปดเป็นฐานสิบนะครับผม การแปลงเลขฐานแปดเป็นฐานสิบ การเปลี่ยนเลขฐานสิบไปเป็นฐานแปดสามารถทำได้ในลักษณะเดียวกับการแปลงเลขฐานสองไปเป็นฐานสิบ คำนวณได้จากการนำเลขฐานที่ต้องการแปลงในหลักนั้นมาคูณกับค่าประจำหลักของฐาน แล้วนำแต่ละหลักมารวมกัน เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับผม ตัวอย่างแปลงค่าเจ็ดสามสองฐานแปดเป็นฐานสิบ เจ็ดสามสองฐานแปดเท่ากับเจ็ดคูณแปดยกกำลังสองบวกสามคูณแปดยกกำลังหนึ่งบวกสองคูณแปดยกกำลังศูนย์ แปดยกกำลังสองเนี่ยจะได้เท่ากับหกสิบสี่ แปดยกกำลังหนึ่งเท่ากับแปด และแปดยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็จะได้ว่าเจ็ดคูณหกสิบสี่บวกสามคูณแปดและสองคูณหนึ่ง เจ็ดคูณหกสิบสี่เท่ากับสี่ร้อยสี่สิบแปดบวกยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้มาจากสามคูณแปดบวกสอง ได้มาจากสองคูณหนึ่งนั่นเองนะครับ นำค่าทั้งหมดนี้มาบวกกันแล้วก็จะได้ทั้งหมดสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ฐานสิบ ต่อมานะครับผม ตัวอย่างข้อที่สอง แปลงค่า หนึ่งพันห้าสิบห้าฐานแปด เป็นฐานสิบ หนึ่งพันห้าสิบห้าฐานแปดเท่ากับหนึ่งคูณแปด ขออภัยครับหนึ่งคูณแปดยกกำลังสามบวกศูนย์คูณแปดยกกำลังสอง ห้าคูณแปดยกกำลังหนึ่งและ บวกห้าคูณแปดยกกำลังศูนย์ครับผม แปดยกกำลังสามจะได้เท่ากับห้าร้อยสิบสอง แปดยกกำลังสองเท่ากับหกสิบสี่ แปดยกกำลังหนึ่งเท่ากับแปดและแปด ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับผม เราก็ได้ว่าหนึ่งคูณห้าร้อยสิบสอง บวกศูนย์คูณหกสิบสี่บวกห้าคูณแปดบวกห้าคูณหนึ่งนั่นเอง ต่อมาเรามาดูผลลัพธ์กันเลยครับ หนึ่งคูณห้าร้อยสิบสองเท่ากับห้าร้อยสิบสอง ศูนย์คูณหกสิบสี่เท่ากับศูนย์เนื่องจากศูนย์ไปคูณจำนวนใดๆก็จะได้เท่ากับตัวศูนย์นั่นเองนะครับผม ต่อมาบวกห้าคูณแปดจะได้กับสี่สิบ สุดท้าย ห้าคูณหนึ่งจะได้เท่ากับห้า นำผลรวมทั้งหมดมาบวกกันจะได้เท่ากับห้าร้อยห้าสิบเจ็ดฐานสิบนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอคลิปในวันนี้ ไว้เท่านี้ครับ